สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเซียนบูมบอลเต็งอีกเช่นเคยครับผมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์ตรงมากกว่า 20 ปีนะฮะวันนี้ฟุตบอลมีคู่เดียวจริงๆครับพยายามหาให้แล้วนะฮะแต่ว่าที่ผมรู้สึกว่าผมพอจะหยิบยกมาพูดคุยได้เนี่ยมันมีแค่คู่เดียวจริงๆครับและเป็นคู่ใหญ่ซะด้วยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมเชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะเดี๋ยวต้องดูว่าซิตี้เนี่ยจะยังตามติดอาร์เซนอลได้หรือเปล่าหรือว่าเชลซีจะช่วยอาร์เซนอลเนี่ยตัดแต้มซิตี้ในวันนี้นะครับเตะเวลาตี 3ตรงนะครับผมซึ่งณปัจจุบันนะครับสถานการณ์เชลซีไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ฮะพวกเขาเล่นไป 16 นัดชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 5 ยิง 20 เสีย 18 ประตูได้เสียบวก 2 มี 25 คะแนนตอนนี้รั้งอยู่อันดับที่ 10 ของตารางนะครับกลายเป็นทีมกลางตารางไปซะอย่างนั้นเลยต่อให้พวกเขาเนี่ยจะแข่งน้อยกว่าหลายๆทีมครับที่อยู่เหนือพวกเขาขึ้นไปแต่นัดนี้โอกาสชนะก็อย่างที่ทราบกันนะฮะว่ามันยากหรือต่อให้ชนะจริงๆครับก็ขยับขึ้นไปได้แค่อยู่อันดับ 8 เท่านั้นนะฮะขณะที่แมนซิตี้เองครับผลงานของพวกเขา 16 นัดชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิง 44 เสีย 16 ประตูได้เสียเนี่ยบวกอยู่ 28 ลูกครับมี 36 คะแนนนะฮะตอนนี้ตามหลังอาร์เซนอลเนี่ย 8 คะแนนแล้วนะครับแต่ว่าแข่งน้อยกว่า 1 นัดถ้านัดนี้ชนะได้จะลดช่องว่างเหลือ 5 คะแนนแต่แข่งเท่ากันนะครับถือว่านัดนี้ค่อนข้างสำคัญมากๆสำหรับทางเรือใบสีฟ้าเนื่องจากว่านัดก่อนดันไปพลาดท่าครับเล่นในบ้านเจอกับเอเวอร์ตันแท้ๆแต่เก็บ 3 คะแนนไม่ได้ฮะทำได้เพียงแค่เสมอกันไป1-1 ส่วนก่อนหน้านั้นพวกเขาบุกไปชนะลีดไปได้3-1นะครับแล้วก็ฟุตบอลลีกคัพเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้3-2 ที่น่ากังวลสำหรับแมนซิตี้ตอนนี้คือหลังจากจบฟุตบอลโลกกลับมาเนี่ยพวกเขายังเก็บคลีนชีทไม่ได้เลยนะฮะ3นัดติดต่อกันขณะที่เชลซีเองผลงานของพวกเขาครับชนะ2เสมอ1นะฮะจากการเปิดบ้านชนะบอร์นมัธ 2-0 แล้วก็บุกไปทำได้เพียงแค่เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์1-1 เท่านั้นซึ่งก็ต้องพูดตรงๆเลยนะครับว่าฟอร์มเชลซีช่วงนี้ไม่โอเคเลยครับส่วนฤดูกาลก่อนนี่ทั้งคู่เจอกัน 3 นัดนะครับแมนซิตี้เก็บเกลี้ยงเลยฮะในพรีเมียร์ลีกนี่เกมเยือนแมนซิตี้บุกมาชนะได้ 1-0 เกมเหย้าเฉือนไปได้1-0ครับแล้วก็ฟุตบอลลีกคัพรอบชิงชนะเลิศแมนซิตี้ก็เอาชนะไปได้2-0 เท่ากับว่า 3 นัดหลังสุดที่แมนซิตี้เจอเชลซีนี่ชนะทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวอีกทั้งวันนี้สภาพความพร้อมของแมนซิตี้ถือว่าดูดีกว่าเชลซีนะฮะเช็คฟิตเป็นแค่รูเบน ดีแอสและเอมิริตลาปอตเพียงแค่เท่านั้นเองครับไม่มีตัวที่แบบเจ็บลงไม่ได้เลยอะไรแบบนี้ไม่มีนะฮะกลับกันครับทางฝั่งเชลซีอาร์มันโด โบรคาเบนชีเวล เวสลีย์ โฟฟาน่า รีซ เจมส์ เอ็นโกโล กองเต้ รูเบน ลอฟตัสชิกที่พูดมาทั้งหมดนี้ลงไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับวันนี้ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมเชลซีของเกรแฮม พอตเตอร์ครับเจ้าบ้านจะมาในระบบ 3-4-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นเกป้าอาริซาบาลากา3เซนต์ฮาฟครับจะเป็นคาริดูคูลิบาลีเตโกซิวาและเทรโวชาโลบา แผงกลาง 4 ตัวครับจะเป็นมาร์คคูคูเรยาจอร์จินโยมาเตโอโควานซิชเซซ่าอัสปริกูเอตา3ประสานเกมรุกครับจะใช้เป็นเมสันเมาส์คายฮาวาร์ดและไรฮิมสเตอร์ลิงขณะที่ทีมเยือนแมนซิตี้ของเป๊ปวันนี้จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเอเดอร์ซอนเซนเตอร์ฮาฟจะเป็นจอห์นสโตนเล่นร่วมกับนาธานอาเก้แบ็คขวาเป็นคายวอลเกอร์แบ็คซ้ายเป็นจาวกานเซโลแผงกลางจะเป็นเควินเดอบรอยโรดรีอิลคายกุนโดกันส่วน 3 ประสานเกมรุกครับจะเป็นเบอร์นาโดซิวาแจ็คกรีลิชและหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ซึ่งถ้าดูจาก line up ก็ต้องบอกตรงๆนะว่าแมนซิตี้เนี่ยชุดใหญ่กว่าเยอะนะครับผมดูแล้วเนี่ยหมัดหนักกว่าแน่ๆแหละสำหรับเกมรุกนะฮะซึ่งผลงานเชลซีฤดูกาลนี้นะครับผมถ้านับแค่เฉพาะการออกสตาร์ทในช่วง Boxing Day เนี่ยพวกเขาถือว่าย่ำแย่ที่สุดในรอบ 7 ฤดูกาลหลังเลยนะครับนับตั้งแต่ปีฤดูกาล 2015 ถึง 2016 ซึ่งปัจจัยตรงนี้เองเนี่ยน่าจะมาจากหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บของตัวผู้เล่นนะฮะรวมไปถึงโค้ชเองด้วยนะครับอย่างเกรแฮมพอตเตอร์ก็มีหลายเสียงค่อนขอดกันครับว่าบารมีไม่ถึงนักเตะไม่เชื่อฟังหรือเปล่าเริ่มมีข่าวออกมาจากในแคมป์แล้วนะฮะแล้วตอนนี้เชลซีเองก็เริ่มจะมีข่าวกับกุนซือระดับ elite หลายคนเลยนะฮะผมหนึ่งในนั้นก็มีทางด้านของลุยส์เอนริเก้ด้วยคือถ้าพูดถึงบารมีเนี่ยเทียบกับเป๊ปไม่ติดเลยนะครับสำหรับเกรแฮมพอตเตอร์อันนี้ต้องเรียนตามตรงขณะที่ซิตี้เองฤดูกาลนี้พอได้เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์มาเนี่ยเกมรุกก็ถือว่าดีขึ้นเยอะเลยนะฮะแล้วก็น่ากลัวขึ้นมากๆแล้วยิ่งตอนนี้ต้องการแต้มอย่างมากครับเพื่อที่จะไล่ล่าแชมป์กับอาร์เซนอลที่แต้มเริ่มขยับออกไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะพลาดได้เห็นเลยนะครับเกมเยือนของแมนซิตี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ25 เกมเยือนในพรีเมียร์ลีกหลังสุดพวกเขาแพ้แค่1นัดเท่านั้นครับชนะไป18และเสมอ6นาทีนี้สภาพตัวผู้เล่นแบบนี้โค้ชแบบนี้ต่อให้เชลซีเล่นในลอนดอนสนามของตัวเองผมว่าก็ไม่น่าจะสู้แมนซิตี้ได้นะครับซึ่งผมว่าหลายๆคนคงคิดเหมือนผมแหละอีกทั้งผลงานเชลซีครับเวลาเจอทีมจาก top four ในฤดูกาลนี้ยังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับคือเจอทีมใหญ่ๆหน่อยเอาไม่อยู่นะฮะวันนี้นะครับต่อให้เชลซีเล่นในบ้านผมว่าก็เสร็จแมนซิตี้ครับอัตราต่อรองก็เปิดมาตามทรงนะฮะแมนซิตี้ต่อมากถึงครึ่งควบลูกซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ควรจะเยอะขนาดนี้เลยนะถ้าดูจากชื่อชั้นของทีมแต่ณนาทีนี้สภาพแบบนี้องค์ประกอบทุกอย่างครับชี้ไปที่ทีมเยือนแมนซิตี้ทั้งหมดผมเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถบุกเอาชนะได้อย่างแน่นอนครับแล้วก็เชื่อว่าจะชนะ 2-3 ลูกด้วยซ้ำไปนะผมมองอย่างนั้นเลยครับคู่นี้ขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและสุดท้ายนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับช่องทาง LINE แอดของผมนะฮะ @bomb88 นะครับใครอยากจะพูดคุยอยากจะได้ทีเด็ดประจำวันจากผมนะครับเอาแบบวันละตัววันละ2ตัวเน้นๆอะไรแบบนี้หลายคู่เนี่ยที่ผมให้ทีเด็ดใน LINE แอดไม่ได้พูดอยู่ในคลิปของ YouTube ด้วยนะครับยังไงแอดมาคุยกันดีกว่ารับรองว่าได้ของดีแน่นอนครับแล้วเจอกันใหม่ที่วันเสาร์ครับผม